ช่องบันเทิงติดดาวนะคะ ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระความบันเทิงใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ
นอนโรงแรมอ่ะแล้วมันจะแบบมีหมอนอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
ของดีราคาเท่าไหร่หมอนนี่ต้องไม่แพงคนหนึ่งจะซื้อได้
ราคาเต็มสำหรับมันจะมี สาม ไซส์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย
อืม
กรัม หนึ่งพันสองร้อย กรัม แล้วก็ พัน กรัมครับมีสาม
อืมอืม
ขนาด เริ่มต้นที่
บาง
เก้าร้อยเก้าสิบ ลงมา แปดร้อยเก้าสิบ
อืม
และ เจ็ดร้อยเก้าสิบ ครับ แต่บางคนมีคูปองเหลือแค่
อืม อืม
สามร้อย กว่าบาท
อืมหมอนหมอนผมขอบอกก่อนว่าว่าถ้าถูกเกินมันมีดีไหมมันก็มีเหมือนกันแต่ว่าคือถ้าเราอยากได้ของที่มันดีนอน
ครับ
มันมีสามสามสาม
สบายด้วย
ของถูกมักไม่ดีของดีมักไม่ถูก
ขนาด
อ่ะก็คือวัสดุเนี่ยต้องบอกเลยว่าทั้งในข้างนอกเนี่ยเขาใช้วัสดุเกรดที่เป็นของดีนะครับ
ครับผม
ก็คือเนี่ยแค่สัมผัสเนี่ยนั่นลองให้คุณขิงลองเอาค่อยๆมือวางดูเลยลองเอา
ป้องกันไรฝุ่นด้วย
ผมว่าไอ้ป้องกันไรฝุ่นนี่สำคัญนะท่านผู้ชมครับบางทีหมอนคุณพ่อคุณแม่เราอะโอเค
อืมอืมเนี่ยเข้ามาเข้ามานั่ง
ยุคโบราณเราก็เคยนอนตั้งแต่เด็ก
เลย
ทีเนี้ยทำไมถึงป่วยบ่อยเพราะมันสะสมเชื้อโรคเข้าไปในหมอนเดี๋ยวก็มีพวกไรฝุ่นพวกเชื้อโรคอะไรต่างๆนานา
อืม อืมอืม ขยับตัวเข้าไปหน่อยดิขยับขยับพูดเข้าไปหน่อยจะได้นั่งคุยแบบในกล้องคนดูไม่ปวดกระบาล
มันกลัวกลัวหมาไหมหมากัดมึง
ไม่การไม่การมันหลับอยู่
เจอกันนะ ถ้าหมากัดกูนะ กูเอามึงแน่นะ
อืมเอาไอ้หมีเหรอ
อืม เอามึงนี่เอาทำไมไอ้หมีไม่รู้เลย
จริงๆหมามันอาจจะไม่ได้มีไม่ได้อยากกัดพี่ก้องค่ะ แต่ว่ามีอยากมานอนตักพี่ก้องแต่พี่ก้องไม่เปิดใจ
อ่ะพี่ก้องมา
อ๋อ กูลองเปิดใจแล้ว วันนั้นเกือบกูได้ไปโรงพยาบาล
เป็นไง อืม
มันกัดจะไม่เข้า
เพราะว่าใส่
<laughs> เพราะว่าใส่กางเกง จี คิว
นี
อ่ะ
เนนี่
่
สำหรับใคร
มีสามมีสาม
ใครที่ชอบหนาหน่อยแต่สำหรับผมอ่ะเพื่อนๆอย่าคิดว่าหนาแล้วมันจะแบบว่าแข็งเกินนะนี่เพื่อนๆดูเนี่ยความสบายมันเนี่ย
ครับ ใช่ ใครที่ชอบหนาๆต้องหมอนของเราเลยครับ แต่ถ้าใครอยากจะรู้ว่าคนหน้าหนาเป็นยังไง มองหน้าผมไว้ครับ
อ
เล่นืผมเลยเอาผม
ม
น่ารัก
อ้าว <laughs> กำลังจะไปหมดสงคราม
อืม
เออ
แขวนแขวน
เฮ้ยชอบชอบชอบ
แขวนคืออะไรคะ
แขวนคืออะไรไม่มีอะไรค่ะ
ผมอยากสดใส ผมอยากโดดเด่น ผมอยากเป็นสง่า ผมอยากเป็นที่จับตามอง เอาผมไปแขวนหน่อยครับ ผมอยากโดนแขวน
คำขอของคุณสำเร็จแล้วบัดนี้ <laughs> เออมา
<laughs> มา
ก็คือผมผมจะบอกให้ก่อนอ่ะคุณขิงลองลองลองบอกเพื่อนๆดูว่ามันนุ่มสบายป่ะ
อันนี้อันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้ดูดูดูขนาดนะคะ อันนี้มันจะเล็กใช่ไหมคะแล้วมันก็จะใหญ่แล้วก็
อืม เออ
อ่ะ
อ่าอ่า
<laughs> โอ้ยพูดไม่พอ
แล้วมันก็จะเรียงแบบนี้
ครับผม
อ่า
ใครชอบแบบความสูงเท่าไหนก็เลือกขนาดนั้นได้เลย ป้องกันไรฝุ่นได้ด้วย แล้วก็
หอมตัวนะกินตัวหอมนะเรา
ระบายอากาศได้ดีนอนไปสมมุติว่าวันไหนอากาศร้อนใช่ไหมคะ
เอาไหม <laughs> เอาไหม
คอเหงื่อก็จะไม่ออก
ที่นอนเรา
อ่าอ่า
จบแล้ว
พูดว่าอะไรนะลืมโอเคไม่ก็คือว่าเอาผมว่าหมอนเนี่ย เขาจะมีเวลาเรากดตะกร้าจะมีบอกเลยใช่ไหมว่าประมาณขนาดไหนขนาดไหน
ใช่ใช่
อืมก็คือผมแนะนำแล้วกันอาจอาจจะฟังดูราคาสูงหน่อยแต่คือจะบอกว่าหมอนเนี่ยใช้ได้กี่ปีพี่ไก่เวลาเราใช้กันอะ
ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีคือเราใช้เสร็จแล้วเราก็ไปเก็บไว้ในในที่นอนแล้วก็เก็บมันกลับมาใช้ใหม่
เยอะไป อืมอืม ค่อยเอากลับมาใช้ใหม่
ใช่ เอาเป็นว่าถ้าแค่ไม่มีไรฝุ่นในหมอนนะครับ คุณคุณเลือกหมอนนะคุณต้องดูเลยว่า
สุขภาพด้วย
สุขภาพเราต้องมาก่อนนะครับที่สำคัญไอ้พวกเนี้ยไอ้ฟูกเด้งดึงเด้งดึงอย่างเงี้ยมันคือมันรองรับสรีระของคอของเราบางทีเราจะนอนทับลงไปแล้วพอมันแข็งเสร็จปั๊บไอ้ตรงคอก็จะแข็งหน่อยไอ้ตรงนี้ตรงนั้นอย่าลืมนะครับไอ้ตรงท้ายทอยนี่คือศูนย์รวมเส้นประสาททั้งหมดของชีวิตของคุ
อืม อืม
โห
ณเพราะฉะนั้น คุณจงรักษาเส้นประสาทของคุณด้วยหมอนดีๆของเราเถอะครับผมโอ้โห
ขายดีว่ะ
โอ้โห ตอนแรกจะบอกว่าโรงแรมห้าดาวเลือกใช้ แทบไม่ต้องพูดเลยครับ พี่ก้องพูดดีมาก
อืม
ยิ่งกว่าโรงแรมห้าดาวค่ะ
โอ้โหสุดยอดก็คืออ่ะแบบที่ผมบอกอะลองกดไปซื้อใช้กันเพราะว่า
ราคามีตั้งแต่สองร้อยห้าสิบจนถึงสามร้อยสามสิบเก้าบาท
เอ้า
แล้วแต่
อ๋อเขาแนะนำว่าพันห้าร้อยกรัมอ่ะเหมาะกับคนนอนตะแคงข้าง
ครับ
อืม
พันสองร้อยกรัมเหมาะกับคนนอนหงายส่วนพันกรัมเนี่ยเหมาะสำหรับคนนอน
ครับ
ไม่ถ้าถ้าราคานี้จริงเนี่
คว่ำครับ
เหมาะกับคนนอนคว่ำเหรอคะ
ยอันนี้คือถูกมาก
จริงๆ
ผมผมจะบอกให้นะถ้าราคานี้นะครับผมบอกเลยว่ามันถูกมากนะราคาสองสามร้อยแล้วคุณภาพดีแบบเนี้ยถ้าถ้าจากที่ผมจับสัมผัสเนี่ยคือคุณภาพดีจริงนะเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองลองซื้อไปเลยแล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยผมจะถามย้ำอีกทีว่าดีจริงไหมเพราะว่าแบบ
ครับ
มันดีจนหนูว่าไม่ต้องใส่ปลอกหมอนก็ได้
ใช่ถ้าสมมุติว่าเป็นคนแบบไม่อยากใส่ปลอกหมอนนี้ก็ได้เลยเพราะว่าเขาทำมามันเนี่ยมันสวยอยู่แล้ว
ใช่ เนื้อสัมผัส
สวยตั้งแต่อย่างนี้เลย
ครับ
อืม
พี่ก้อง พี่ก้องทำหน้าดูเหมือนแบบไม่เชื่อ
แต่ผมชอบจริง ผมจะเอา
เอาผมเชื่ออยู่แล้ว
เมื่อกี้พี่ก้อง
ไปใช้นอนจริง
แต่ผมอ่านผมอ่านคอมเมนต์อยู่ว่า เมื่อไหร่หมาจะมากัดกล้องเนี่ย ผมถามมันว่าจิตใจมันทำด้วยอะไรวะ
หลับแล้ว
ทุกคนเขาแบบลุ้นกันว่าของจะขายออกไหมลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีช็อตหมากัดกูอ่ะ
ๆมันหลับอยู่ไม่ต้องห่วง
อืมอืมอืม
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ มาท่านผู้ชมครับยังไงฝากด้วยนะครับ หมอนดีๆแบบนี้ก็อยากให้ทุกคนได้สัมผัสกันนะครับอย่างที่บอกว่าทุกสินค้าทุกตัวถ้าไม่ดีจริงแน็กชาลีจะ
อืม แต่สบายจริง นิ่มสบาย
อันนี้ดี
ไม่นำมาขายหรือนำไม่ไม่นำมาส่งให้กับแฟนของแน็กนะครับ
อืม อืม
อ่าดีมากเลยครับ
นี่ทุกคนไซส์
มีของกินไหมเนี่ยวันเนี้ย
มีดิ
ไซส์พันสองอ่ะ หนูชอบนะ มันไม่สูงเกินไป
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ที่นอนที่นอน
เนี่ยเหมาะกับที่คุณบอกว่าจะเอาไปอะไรนะ
อันนี้เหมาะมาก เคลื่อนย้ายได้
ขยายได้มาเนี่ย
อ่ะงั้นเราเอานี้ออกก่อนดีกว่า
อันนี้ออกเราจะไปกลางทุ่งนากัน
ก็ขายทีนึงก็คือตัวฟุกตัวนี้ก็เป็นของที่ดีมาก
ไม่ขอโทษ
โอ้
นุ่ม
มากเลยนะเพื่อน
สัมผัสนุ่มโอ้โห
อืมนุ่มเดี๋ยวมึงโดนกล้องเออโทษโทษโทษ
อะไรขอโทษขอโทษขอโทษ
แต่จริงๆนะเพื่อนๆไปนอนด้านไหนก็ได้นะมันดูโอเคหมดอะสรุปมันนอนด้านไหนเนี่ยพี่ผมว่าด้านนี้
พูดจาฟังฟัง ใช่ใช่ใช่ นอนท่าไหนก็ได้หมดแหละเพราะแต่นอนจริงๆมันไม่สนใจท่าหรอก คนเราอ่ะ
พี่ไก่จริงๆอะมันคือด้านขาวเพราะไอ้นั่นน่ะมันคือกันลื่นที่พื้น
เออ เออ
แต่หนูเชื่อพี่ก้องไปแล้วอะทำไงอะ
พี่ก้องไม่รู้หรอก พี่กล้ากูนี่แหละไม่ใช่ใครหรอก
<laughs>
อ่ะก็อันนี้อันนี้อันนี้ผมมามาดูกันว่าอันนี้มันดียังไงก็คือ
เออ
พกพาสะดวก
ยกเตียงยกเตียงขึ้น
พกพาสะดวกค่ะพกพาสะดวก
พกพาสะดวกครับเบาเบาสบาย เออ อันนี้ก็ดีเหมือนกันครับ พกพาสะดวกเบานะครับเบาสบาย เบาสบายเลยนะครับ พี่ครับ สวัสดีครับพี่ ฮ่าฮ่าฮ่าเฮีย
เอออย่าแดกผมนะอย่าแดกผมนะเออ
เฮ้ยยำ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 
เออ เออ
ไอ้ ยำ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 เฮียอะไร อะไรอะ
เดี๋ยวหมีตื่นหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ตื่นอ่ะ
อ่ะ
มาเลยครับมา
ขอขอรู้ราคาดีกว่าถ้าบอกงี้ผมอยากรู้ราคาเพราะว่าอันเนี้ยใส่รถได้นะอันเนี้ยใส่รถพกพาได้เลย
ใส่รถได้เอาไว้หลังรถ คือเวลาขับรถไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะนอนตรงไหนก็ก็ซัดเลย
ก็คือข้างถนนข้างอะไรเอาลงไปปูเลย
ใช่ใช่ใช่มันมีนะอารมณ์ขับรถไปเอ๊ะทำไมรู้สึกอย่างนี้วะเฮ้ยซัดดีกว่า
อืม เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ วันนี้วันนี้เอาไปนอนบนนี่แทมโบลีนริมน้ำได้เลย
ใช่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 
เออ
ดูครับความแข็งแรงผมน้ำหนักเจ็ดสิบโลนะครับผม
อือ
ดูครับ
เพื่ออะไร
เพื่อให้รู้ว่าเขาแข็งแรงนะเห็นเขาอย่างนี้ไม่ใช่ว่ากะโหลกกะลานะครับ
อ๋อ เออ
เออ
ไหน
มีสามขนาดสามฟุตห้าฟุตแล้วก็หกฟุต
ใช่ครับผม
พกพาสะดวกมียางพาราด้วย
ถ้า วิถ้าแบบแบบนี้ผมชอบนะถ้ามีหกฟุตจริงด้วยเนี่ย แต่ว่าจริงๆแนะนำนะเพื่อนๆตัวนี้คือเหมาะที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยซื้อไปเนี่ยคือ เอาไปปูเวลาไปข้างนอก
ใช่ใช่ใช่ไปแล้วข้างนอก
เอาแค่สามจุดห้า ฟุตเนี่ยไซส์นี้ก็โอเคแล้วไหนลองกางให้ดูหน่อยสิ
ไซส์เนี้ยสามพันเก้าสิบเก้าบาท
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
สามพันเก้าสิบเก้า
สามพันก็คือสามพันบาทอืม
สามพันเก้าสิบเก้าบาทครับ โอ้ยดี
ไหนไหนปูให้หน่อยพี่
อ่ะปูให้เดี๋ยวปูให้
สาม
เออเออ
อ่ะอ่ะ
พันเก้าสิบเก้าบาท
เอ๊ะอ่ะ
อืม
ชาลีก็ขยับสิบอกให้ปูไม่ขยับไปก็เตะก้านคอเลย
<laughs>
อันนี้ก็ช่วยบรรเทาปวดหลังได้เหมือนกันกับตัวนี้
อันนี้อันนี้ผมจะแนะนำสำหรับใครที่ไม่ได้ชอบเตียงที่นิ่มเกินไปคุณจะชอบเตียงแบบนี้หรือว่าอ่ะคนพี่ไก่อายุเยอะแล้วพี่ไก่ต้องนอนแบบนี้
เฮ้ย ไม่ใช้ใช้คำว่าไอ้ใช้คำว่าไอ้เดินทางเยอะดีกว่า
อ่ะพี่ไก่เดินทางเยอะก็คือว่านิ่มเกินไปไม่ได้ดีอันนี้คือ
ไม่ได้ดีครับ
คือกำลังดี
หมอนรองกระดูกของเราจะมีปัญหาแต่ขนาดนี้คือเราสามารถนอนแล้วก็สามารถแบบอย่างนี้ได้ซึ่ง
อืม
เราไม่ต้องทำก็ได้อ่ะอ่ะตัดใครต่อเลย
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อย
ดี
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 ดีแข็งมากนะครับ
ป้องกันไรฝุ่น
ราคาสามพันเก้าสิบเก้า บาท
ป้องกันไรฝุ่น ป้องกันแบคทีเรียได้
ไรฝุ่นและแบคทีเรียที่สำคัญ
ดีมากเลยนะ
ถ้าใครมีคูปอง
เลย
TikTok ก็จะลดราคาลงไปอีกครับ
นานไงนะครับแต่มันดีตรงนี้นะครับการมีที่นอนที่ป้องกันไรฝุ่นเนี่ยอย่างเช่นผมไปนอนห้องของต้องเตมา
อืมอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
แล้วที่นอนของต้องเตไม่มี
เป็นไงพอหลังจากคุณไปห้องต้องเตปุ๊บกลับมาเป็นภูมิแพ้เลย
เป็นภูมิแพ้เพราะว่าต้องเตใช้ ต้องเตใช้ ไบคอน เขาขายไหมตรงนี้
ไม่ได้ขาย
ยากันยุงไม่มีเหรอ
วันนี้ไม่มียากันยุง
ต้องเตใช้ที่นอนที่ไม่ป้องกันไรฝุ่นเพราะว่าต้องเตเป็นเป็นพวกไอเขาเรียกอะไรวะ local อะ
อ่ะ
local ชอบใช้ของพื้นบ้าน
อืม
ทีเนี้ยมันก็เป็นของพ่อแม่เราไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ
อืม
คือมันก็ดีมันเป็นของที่
คอมเมนต์มาอ่านหน่อย
น่าระลึกนะครับแต่ว่าปัญหามันคือพอมันมีไรฝุ่นผมไม่นอนแล้วผมกลับมาผมป่วย
อ่ะคือจงจำคือถ้าสมมุติไม่ได้ทำมาป้องกันไรฝุ่นเนี่ยบางคนไปนอนแล้วเป็นภูมิแพ้ได้
ภูมิ ใช่ใช่ใช่
อาจจะมีความรู้สึกคันหรือว่าจงจามได้ใช่ไหมพี่
ครับ
เออ เอาไงต่อพี่จะพูดถึงอะไรเนี่ย
ทีนี้ก็เลยอยากจะบอกว่าการที่มีที่นอนหรือหมอนที่ป้องกันไรฝุ่นอย่างเงี้ยผมว่าดีนะครับท่านผู้ชมครับท่านซื้อไปมันดีต่อสุขภาพของท่านเองแล้วก็ที่สำคัญเลยคือการขนส่งการเคลื่อนย้ายมันง่ายนะยิ่งตัวพับได้เอาเก็บไว้หลังรถกลับไปไปนอนแคมป์ไม่ใช่ว่านอนแคมป์ไปนอนเบาะแข็งๆเนี่ยเนี่ยสายแคมป์นี่ผมว่าเหมาะเลยเนี่ย
อืม อืม คือพอพอพับมาเนี่ยชิ้นมันไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็คือเดี๋ยวนี้ไอไอที่เราพกพกไปเนี่ยมันก็ใหญ่อยู่แล้วถ้าอ่ะพกไปขนาดนี้หน่อยมันสบายกว่ากันเยอะ
ไม่ได้ใหญ่มาก ห้วยไร่ Arena Music Fest ครับท่านผู้ชมครับท่านไปเที่ยวไม่มีที่พักท่านซื้อเบาะนี้ไปเสร็จปั๊บติดไว้หลังรถปูได้จริง
ไปปูได้จริงไหมเนี่ย อ๋อ
ปูได้เนี่ยหน้าเวทีเนี่ยปูนอนเลยอืมโดนเหยียบก็ไม่เกี่ยวกับกูอยู่แล้ว
อืมงานนี้รอบ รอบรอบนี้นี่มีกี่คนนะจำนวน
สองหมื่นห้าพันคน
โห
ใช่รวยเลยขายตั๋วได้เงิน
รวยเลยเออ
สามสิบกว่าล้านอ่ะ
สุดยอด
จริงๆไม่ต้องมาก็ได้เนี่ย
พอหักลบแล้วเหลือเท่าไหร่
เหลือพันพันเจ็ด
พันเจ็ดนะครับอันนี้ไม่ได้เรื่องพูดเล่นนะครับคนจัดคอนเสิร์ตหลายคนเจอปัญหานี้กันไปนะครับ
พันเจ็ดอ่ะ เขาเข้าใจว่าได้เงินเยอะไงแต่เขาไม่รู้ว่าต้นทุนการจัดเยอะมาก
ใช่
มากครับมากมาก
พอหักลบนู่นนี่แล้วก็เหลือนิดหน่อย
เหลือนิดหน่อยแต่ที่ได้แน่ๆนะอันนี้ไม่ได้พูดเอาหล่อนะ
อืม ความสุข
อืม
เอาแค่นี้
ใช่
อันนี้เรื่องจริง
ชาวบ้านนั่นแหละได้ตังค์กันจริงๆที่จอดรถเขาอะปกติเขาต้องไปทำงานต่างต่างต่างจังหวัดเพื่อเอาเงินมาซื้อปุ๋ยซื้ออะไรเนี่ยตอนนี้เขาเขาจัดที่จอดรถอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม อืม
หรือจัดเป็นโฮมสเตย์อย่างเงี้ยเพราะว่าผมไม่ได้เก็บเขาแม้แต่บาทเดียวแต่ว่าขอเขาแค่ว่าให้
อืม
ให้เอาราคาพอดีนะมันต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองด้วยกันนะไม่ใช่ว่าเขามาแล้วก็ไปไปกินดิบเขาอะทีนี้ก็ชาวบ้านก็น่ารัก
อืม อืม อืม
ครับผมผมเรียกว่าเออก็เป็นกระจายรายได้แหละนะครับแต่จริงๆแล้ว สิ่งที่ผมได้มากกว่านั้นนะครับ ท่านผู้ชมพี่ซูมหน้าผมหน่อยครับผมผมกำลังจะจะเอาซีนแล้วก็เหมือนใช่จะเอาซึ้งแล้วก็
ซึ้งซึ้งคือคือได้ภาพอะอย่างน้อยคือได้ภาพจริงไม่จริงไม่รู้แต่ได้ภาพอะ
ได้ภาพเอาหล่อเอาหล่อตัดลง
การจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้มันครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ครั้งที่สามครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นคือจัดฟุตบอลเท้าเปล่ามาหลายครั้งแล้ว
สรุปทุกสิ่งทุกอย่างพอจบสิ่งที่คุณได้คืออะไรครับ
ผมทำให้บ้านเกิดของผม ได้รับความสนใจจากคนทั้งประเทศบ้าง สกลนครเนื่องจากเป็นจังหวัดเมืองรอง สถานที่ท่องเที่ยว ก็มีแต่เกี่ยวกับเกจิอาจารย์ซึ่งก็คนจะไปกราบไหว้ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้ ก็น้อยลง ทำให้บ้านเมืองของผมไม่ค่อยมีใครไปเที่ยวแต่ทุกวันนี้ เขาซื้อบัตรคอนเสิร์ตผม แล้วไปปั่นราคากันมันเลย จากแปดร้อยเก้าสิบเก้าตอนนี้ขึ้นไป สองพัน สามพัน
โอ้โห
งบไม่ออก แดกกูจัง
อืม
ผมรักทุกคนนะครับ ไปบ้านผม ไปเยอะๆครับ ผมจะได้เงินเยอะๆและผมจะนำเงินนั้น
อืม
ไปใช้ส่วนตัวผมครับ
ไปเขื่อนน้ำอูนไหมคะ สวยนะคะ
อย่าไปเขื่อนน้ำพุงนะครับน้ำแห้งมาก
จริงไหมเนี่ย เขื่อนอยู่ตรงไหนพี่
เขื่อนน้ำพุงก็อยู่ตรง ข้างบนใช่ไหม ข้างบนภูพาน
เขื่อนน้ำอูนเขื่อนน้ำอูน
อ๋อเขื่อนน้ำอูน เขื่อนน้ำอูนบ้านอ่า ผู้
สวยนะคะ
บ้านสาวของน้องลำเพลิน เฮ้ยขอ
อะไรวะ
ใครอ่ะ
ให้พูดขอให้พูดเรื่องแบบ ดาราแอบคบ
ไม่ได้
คนข้างนอกไม่ได้ไหมขอพูด
ไม่ได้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 อ๋อที่เคยออกข่าวตอนนู้นเอ๊ะอะไรวะ
เออลำเพลินลำเพลินนี่
ไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนเรื่องดีกว่า
ลำเพลินสุพรรณเดี๋ยวลำเพลินลำเพลินนี่
ไป เพลินบังเกอร์เพลินอะไรล่ะกล้องมากล้องมาขายของกัน
ลำเพลินนี่
อะไรวะ
ที่อ้ายเป็นโรคซึมเศร้าไง ติดสาวบ้านพี่อยู่น้ำอุ่น
ไม่เก็บเสียงดีมาก
ไม่มึงอยู่ตรงนี้ คือไม่อยู่ตรงนี้กล้องเออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออไอ้มันหลับน่ารักป่ะลิ้นจุกปากน่ารักป่ะ
ต้นต้น ไม่ดีไม่ดีใช่ใช่นี่จุปากกูอยากใส่หมามากเลย อยากมีสักวันนี้
<laughs> ไว้มันตัวหนึ่งเอาเป็นว่ามาก็คือเตียงตัวนี้พับได้แล้วก็ราคาเนี่ยกำลังดีเพราะว่ามันเป็นของดีจริงๆเนี่ยพับอย่างนี้
อ่ะ
สาม
ได้เลย
สามพันเก้าสิบเก้าบาท
พันเก้าสิบเก้าบาท
อืม
ขอบคุณมากครับคุณขุงขิงมริงกิงกล่องน้ำบลองกองแก่ง
เออ
อุ้ยเห็นไหมพี่ก้องจำชื่อหนูได้แล้วภารกิจคอมพลีต
ครับผม โอ้ไม่จำชื่อได้เลยเต็มเนี่ยเนี่ยหน้านี้ไม่ไม่ไม่มีใครพูดถึงชื่อกูเลยเนี่ย
อืมผมด้วยไม่จะพูด
ทั้งที่เออทั้งที่แม่งกล้องก็จับแต่หน้ากู
เออไอ้นี่ไอ้นี่ขออนุญาตยังไม่แกะแล้วกันแต่ว่าถ้าแกะมามันก็เป็นประมาณนี้ก็คือนุ่มสบายนะครับตัวเตียงก็ใครที่
ครับ ขออนุญาตนะครับ
อ่ะอีกทีนึงอีกทีนึง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่เป็นกำลังใจให้ช่องบันเทิงติดดาวด้วยนะคะ